ทุกคนเดี๋ยวผมจะมาตัดผม 30,000 กีบประมาณ 40-50 บาทนี่
ราคาโคตรถูก 50 บาท ราคาดีมาก
ถูกมากเดี๋ยวผมไปลองตัดดูนะจะเป็นยังไงนะ
มาดูว่าสิเป็นแบบไหน
นี่คือผมก่อนตัดนะ
before
หลังตัดจะเป็นยังไง
นี่หลังตัดจะเป็นแบบนี้
เดี๋ ยวมาดูนะทุกคนว่าตัดแล้วจะเป็นยังไง
เออ นี่ร้านนี้เด้อร้านนี้เด้อ
มาดาวมา
ร้านเจ๊แต๋วยำแซ่บแอนด์บาร์เบอร์นะคะ
ตอบมาเลย เจ๊เติ้งบอก
เจ๊เติ้ง เจ๊แต๋ว
เจ๊แต๋วนะ
ร้านเจ๊แต๋วยำแซ่บเจ๊แต๋วยำแซ่บ
ตอบมาเลย ตอบมาเลย
เจ๊ตึงยำแซ่บ
เจ๊แต๋ว
เอาเข้ามาเข้ามา
ร้านเจ๊เติ้งมาเอารอๆเด้อ
ตัดยังไงก็ได้ให้
ให้รอก็เก่า อุ้ยราคาถูกเนาะ
30,000บ่
30,000ประมาณ50 บาท
30,000แม่นบ่เพิ่นบ่
นี่เด็กทรงผมเลือกได้เลยว่าสิเอาทรงหยัง
เดี๋ยวมาดูนะทุกคนนะตัดผมที่สปป.ลาว 30,000 กีบประมาณไม่เกิน 50 บาทจะเป็นยังไงข่อยเอาทรงอันนี้เด้อเดี๋ยวข่อยบอกก่อนเอาหมองนี่เกียนเลยคือ
มาดูว่าจะเป็นยังไง
เอา
ทรง
ขาว
ขาวคือทรงนักเรียนนะแล้วก็ข้างบนนี่บ่ต้องเอาออกลายเลย
มาตั้งเทิง
แบบซ้อยๆออกนะ แล้วก็มองนี่รอบเลยคือทรงแบบพวกทหารตำรวจอ่ะ
ตัดเองซะสั่งมา สั่งซื้อหยังนี่
ดีดา
ดีด้า
ฮะ
ดีดา
ดีดาสั่งดีดา
อันเงือกข่อยออกเนี่ยเด้อเอ่ยมัน
มาดู ตัดมาโดนหรอบ่หรือว่าตัดหัวแรก
หัวแรก
มาโดนแหละ
ตัดหัวแรกที่ไม่รู้เพื่อแตก
โอ้นี่ดาวราคาเด็กหน่อย 15,000
นี่ราคาตัดผม
โอ้
เริ่มต้น20,000 กีบเอ้ยเริ่มต้น15,000 กีบของเด็กน้อยของผู้ใหญ่25,000บอก
เรา หาพันกีบ
skin fade
25,000 กีบ
skin fade เท่าไหร่ 40,000
มาดูว่าสิเป็นทรงหยังสิเป็นจังใดเนาะตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้นอยู่
ตื่นเต้นอยู่
โอ้ยมันก็
อาจสิรอก็เก่าได้บัดเท่านี้
ลองอันฝีมืออันอยู่ลาวเนาะว่าเป็นจังได
กรีดให้แน่เพิ่นว่ากรีดหูออกบ่
เฮ้ยบ่เคยกรีดเลยเด้ดาว
เอาหูเราไว้ในเด้อไอ้
เขาบ่เคยกรีดเลยเด้
บ่
เบิ่งสิเป็นจังไดให้เราลองเฮ็ดให้แน่
กรีดครั้งแรก
นี่ครับ
รอลุ้นเด้อรอลุ้นเด้อถ้าเบิ่ง after
ใครมาเที่ยวสปป.ลาวนะลองมาตัดผมได้นะราคาไม่แพงเลย
ราคาไม่แพงเลย50 บาท อันนี้
กันขอบ
กันขอบนะคะกันขอบ
กันให้มันคม
เป็นจะไดนอสิออกมาส่งไดนอเขียนว่ารักเมียมากเลยบอ รักเมียที่สุดว่าจังสิ เนี่ยข้างหลังนี่โคตรรอเลย
เดี๋ยวได้ให้เพื่อนหน่อยนี่ ปุ่นข้างหลังก็รอแล้วเนาะ
อย่าหันหนามากก็ อันนี้
กันขอบ
กันขอบนะคะกันขอบ
กันให้มันคม
เป็นจังไดเนาะตอนนี้พี่ลุงกำลังจะกรีดข้างนะคะ อุ้ย
อู้ครั้งแรกเลยเดี๋ยวนี้
โคตรเท่โคตรเฟี้ยวอ่ะ
ยังดาวท่านแล้ว
<laughs> เขียนให้เพื่อนเนี่ยว่ารักเมียมากนะ เท่อะ
เอ้ยอู้เดี๋ยวมาเฮ็ดไก่เลยอยู่สปป.ลาวเลย
ตัดผมที่ลาว
นี่ ครั้งแรกเลยเดี๋ยวนี้พี่
ครั้งแรกของพี่ลุงตัดผมอยู่ลาว
ครั้งแรกเลย
เอาขีดเดียวซ้ำนี่นี่บ่
เดี๋ยวเพิ่นจะขีดอีกเยอะ
ยังอีกสองขีด
บ่สองขีดนี่กระท้อง
เดี๋ยวบอแมนก็ละขีดแล้ว
อุ้ยรอตัวล่ะ ผัวผู้ใดล่ะนี่ เป็นผัวผู้ใดล่ะคือรอแท้ถือใจบ่
เดี๋ยวมาทันแล้วซ้ำ
เอาบ่ทันแล้ว บ่ถือใจต้องว่าถือใจได้อันคนตัดอยู่นี่ <laughs> มันสิหูแวงเด้
<laughs> หุย
เดี๋ยวยังไม่เสร็จต้องการขอบก่อน
ยังบ่เสร็จ
อย่างตึงอะดาว แบดบอย เท่ปะ
เท่เท่ขึ้นสองขีดนี้ทองบ่
<laughs>
ตอบแน่นอน
เดี๋ยวมาดูนะทุกคนหลังจากเสร็จแล้วจะเป็นยังไง
ตอนนี้พี่ลุงบ่ได้ตัดธรรมดานะเอาสระพร้อมนะคะ
เออ
เพิ่มสระเข้ามาค่ะจาก 30,000 ก็จะเป็น 40,000 กีบ
แม่นบ่พี่
เพิ่มอีก 10,000 กีบนะคะเพื่อสระ
เพิ่มอีก 10,000ได้สะ
แมนได้สระพร้อมหัวนี่ถือว่าตัดยากบ่หัวผู้นี้
ง่าย
หัวใหญ่ๆนี่ตัดยากบ่
<laughs> โอ้ยไง
กันคิ้วได้บ่นี่ <laughs> ข่อยก็เคยตัดในเพิ่นอยู่เทื่อนึง
เดี๋ยว
ตัดบัดได้เถียงกันบัดนั้น <laughs> ตัด skinhead เกือบไม่ได้โกนหัว <laughs> เนี่ยค่ะทุกคนเสร็จแล้ว
ยังไม่หมดนะจะสระอีกตอนแรกถ้าเราตัดอย่างเดียว 30,000 กีบประมาณ 50 บาท คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาสระด้วยเป็น 40,000 กีบก็ประมาณ 60 บาท รอดูนะทุกคนนะ ว่าจะเป็นยังไง
นี่ ลูกนี้เสร็จแล้ว
เดี๋ยวรอดูหลังเสร็จ
ทุกคน ใครว่าหล่อกดหนึ่งเฮ้ยรออยู่ไหน
เฮ้ยเดี๋ยวให้เพิ่นสระแล้วก่อน
นี่ ถึกใจบอส่งนี่
ถึกใจอยู่โอ้ยบ่เคยกรีดผมมาก่อนเลยเดี๋ยวมากรีดอยู่ลาวไหม
บอก บอก
ครั้งแรกในชีวิตเลยเลยนี่ห้อยขังนี่
โอ้ยเขาบอกเขากรีดเขาก็กรีดได้
<laughs> อย่า
แต่หูเธอสีบ่เหลือ กรีดถอนหูพอได้ผัวไหมได้ผัวไหม ได้ผัวไหม
ดู เดี๋ยวเราจะไปสระต่อนะโอ้ดาว ในราคา 60 บาท ได้ตัดได้ซาพร้อมได้กรีดพร้อม
เพิ่มอีก10 บาทสระผม สระผม10 บาทโอ้
โอ้เรา
ย
ไม่เคยมาลาวนะต้องห้ามพลาดเลยนะ พรุ่งนี้มาตัดอยู่นี่โดนแล้วมาหลายรอบไม่เคยตัดก็เถอะ
ใบผมแล้วก็ค่อยมาเล่าเด้อบัดนี้ ขี่จากไทยมาตัดอยู่สวรรณเขต ข้ามน้ำโขงมาเพื่อตัดผม ความรู้สึกตอนนี้เป็นจังใดจ๊ะ
โคตรดีเลยนะ
สบายบ่จ๊ะ
เนี่ยเขาทำดีมากเลย แพงสุดในแถวนี้เขาเท่าไหร่ก่อนเจ๊
100 บาท
ประมาณ 100 พี่เขาบอกว่าที่นี่นะทำตัดผมเนี่ยแพงสุดก็ไม่ประมาณ 100 บาท
100 บาท 200 บาท
เออ
หล่อเลย หล่อเลย โอ้ย หล่อเลยบัดเทื่อนี้ หล่อเลย
นี่
ออกจากร้านแบบหล่อเลยบัดเทื่อนี้ ผัวผู้ใดเนาะ
โอ้ ได้คุ้มมากเลยดาว
คุ้มบ่ สระผม 10 บาท เจ้าได้ค่าแชมพูบ่ ข้อยก็งึดหลาย ค่าน้ำอีกกะเบิดแล้วล่ะ ค่าแชมพู
เรียบร้อยทุกคน คอมเมนต์หน่อย เป็นไงบ้าง
คอมเมนต์หน่อยค่ะทุกคน หล่อไหม คอมเมนต์หน่อย ถ้าหล่อกด 1 ถ้าไม่หล่อกด 1
เขามักแต่หม่องนี้
บอก
โอ้
เขาบอกเขากรีดได้เด้นี่
ครั้งแรกเลย
กรีดเอาหูออก เป็นจังได๋
ผ่าน
ผ่าน ต้องขอบคุณช่างนำ
จ่ายเงินให้แน่ จ่ายเงินให้แน่
จ่ายเงินให้แน่ ยากผู้จ่าย ทุกคน ได้ผัวใหม่อยู่ที่ สปป.ลาว ค่ะทุกคนค่ะ
รอเงินทอนเด้
เอ
มาน่ะ ได้ผัวใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ผัวใหม่
สบายดี
สบายดี
โอ้ย ขอบใจ
สบายดี
ขอบใจ
ขอบใจเด้อ เด้อ
ขอบใจเด้อ
โอ้ ได้ผมใหม่เฮาดาว